สวัสดีทุกคนครับวันนี้มาพบกับ Donut Rider นะครับ โหสำหรับเนื้อหาในวันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากๆนะครับ เพราะว่าเราจะพาทุกคนมาแกะกล่อง Unbox นี่เลย หลายคนน่าจะทราบกันดีนะครับผมอ้าวผิดทาง เอ๊ะ ฮ่าฮ่าฮ่า นั่น GoPro 12 Black ทุกคน <laughs> เดี๋ยวนี้พามา unbox กันนะครับผม หลายคนน่าจะทราบกันอยู่แล้วนะครับว่าผมซื้อ GoPro ครั้งล่าสุดตอน GoPro 9 ก็ย้อนไปประมาณ 2 ปีที่แล้วนะครับ โอ้โห ต้องบอกเลยว่าภายนอกมันค่อนข้างที่จะ บอบบางมากๆเลยนะครับผมดูกล่องดูอะไรเนี่ย เอาจริงก็ไม่ค่อยสมราคานะ เดี๋ยวพามาดู detail ของกล่องกันนะครับผม ด้านหน้าก็จะมีนี่ GoPro โลโก้ แล้วก็อันนี้ Pentagram 12 Black แล้วก็มีรูป GoPro ในกล่องนี้จะมีตัวกล้อง แล้วก็แบต แล้วก็ไอ้ที่หมุนล็อกนะครับ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอะเมาส์สำหรับเสียบเข้ากับฐานนะ แล้วก็จะมีสาย USB Type C ให้ 1 เส้น นะครับผม ด้านหลังก็ไม่มีอะไรนะ นี่เลย GoPro ขึ้นคาวอะไรเนี่ย อะไรก็ไม่รู้ แล้วก็มีนี่แอป Quik GoPro ของเขา ฝั่งนี้ก็คือจะเป็นจุดเด่นของตัวเขานะ มันก็จะมีนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย 27 ล้านพิกเซลนะครับ สามารถถ่ายได้ 6.3K 60 เฟรมนู่นนี่นั่น ดำน้ำได้ 30 Slow motion 8x อะไรเงี้ย Time Warp อะไรเนี่ย แล้วก็ Live Stream อยู่ที่ 1080 นั่นแหละ เยอะแยะมากมายนะครับ เชื่อว่าหลายคนน่าจะเห็นสเปคกันแล้ว แล้วก็เอาจริงๆก็ไม่ค่อยว้าวสักเท่าไหร่นะครับ พอดีได้มีโอกาสมารีวิวก็เดี๋ยวมารีวิวให้ดูนะครับ แต่ detail ในการถ่ายแบบฟังก์ชันต่างๆ เดี๋ยวก็รอติดตาม EP ต่อไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะแยก วันนี้จะมา unbox เฉยๆ เปิดออกมา เจอนี่คล้ายๆกับ รังไข่ <laughs> เขาเรียกว่ารังไข่ปะ หลังจากเปิดออกมาเราก็จะพบเจอนี่นะ คล้ายๆกับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ที่ใส่ไข่อ่ะ นะเป็นกระดาษแข็งๆนะ นี่นะครับ นี่นะ เปิดออกมาก็เจอนี้นะ มีการพิมพ์ลาย GoPro ด้วยนะ กระเป๋าไม่คิดจะให้กันเลย นะครับผม อันนี้ก็ คล้ายๆกับเขาจะให้สแกน QR code เข้าไปที่แอป Quik นะครับ แล้วก็มีอะไรอีก อันนี้คือคู่มือในการใช้งานวิธีแบบคล้ายๆกับ how to basic อะทุกคน แล้วก็จะมีสติกเกอร์ให้2แผ่น ดีนะ ยังมีสติกเกอร์มาให้กัน ตัวนี้ก็จะเป็น how to ครับ วิธีใช้งานคู่มือ นี่เลย have product question โอ้โห มีแต่ภาษาอังกฤษนะ ใครอ่านออกก็อ่านนะ ผมคิดว่าน่าจะ หาคนมานั่งอ่านอันนี้ทั้งหมดคงจะยากอยู่เหมือนกัน ต่อมาอันนี้คือส่วนของลูกค้าครับ อันนี้ใบรับประกัน นะครับผม อันนี้คือใบเสร็จนะ ชาบ ก็ไม่มีอะไรนะ เป็นอะไรก็ไม่รู้เนี่ย นี่ทุกคนเปิดมาข้างในกล่องก็จะมีประมาณนี้ครับ นี่ ด้านล่างก็จะเป็นเมาส์ฐานยึดกับหมวกนะครับ แล้วก็ นี่ตัวล็อก ตัวหมุนนะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นแบตตัวนี้เขาเรียกว่าแบต Enduro ป่ะ ที่มันทนความเย็นแล้วก็ 1,750 มิลลิแอมป์ สำหรับตัวนี้ก็จะเป็นฐานนะครับผมสำหรับยึดกับไอ้ตัวนี้นะครับคลิปเนี่ย แล้วก็ USB Type C USB Type C บอกเลยว่าลดเกรดลงนะครับ มันเส้นเล็กลงถ้าเทียบกับ รุ่นเก่าๆนะมาดูตัวกล้องกันบ้าง ครับ โอ้ทุกคน นี่คือตัวกล้องนะครับผม ดูกัน นี่ตรงนี้มันเป็นลายกระแบบสี ฟ้าฟ้าขาวๆเทาๆนะผสมกัน วัสดุตรงนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะก็เหมือนกับตัวเก่าๆแหละตั้งแต่ 9 10 11 นะ มันก็จะแบบมีความเนิร์ดๆหน่อยเนิร์ดๆเหนียวๆนิดนึงนะครับ ฝั่งนี้ก็จะมีโลโก้ 12 Pro เอ้ยไม่ใช่ 12 Pro ไม่ใช่ 12 Black อันนี้มัน iPhone นะครับผมโลโก้ GoPro ตรงนี้จะเป็นสีฟ้า นะครับผมก็ยังมีไมค์ตรงนี้เหมือนเดิมนะฮะ ส่วนฝานี่ก็เอาจริงๆก็คือ รูปแบบรูปลักษณ์ดีไซน์เนี่ยมันก็เหมือนตั้งแต่ 9 10 11 มานั่นแหละนะครับมันมีแค่การเพิ่มสีกะมาตรงเนี้ยให้มันเป็นแบบจุดๆๆๆๆนะ เอาจริงๆมันก็เหมือนกับ <laughs> ขึ้นเชื้อราเหมือนกันมีคนแซวนะ วิธีเปิดฝาตรงนี้ก็คือนี่ แมป กดสไลด์ลงมาแบบนี้นะครับแล้วก็เปิดแมปเชื่อว่าหลายคนน่าจะเปิดไม่เป็นนะ เปิดฝามาก็มองเข้าไปข้างในนะก็เหมือนเดิมแหละคล้ายๆกับ9เลยแต่เขามีการเปลี่ยนสายแพรนะครับผมไอตัวจุดที่มันรับแบตอ่ะเมื่อก่อนมันเป็นสายสีแบบขาวแดงเหลืองอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นสายแพรเส้นเล็กๆแหละดูดีขึ้นมาหน่อยนะครับผม โอเคนะฮะเดี๋ยวมาลองใส่แบตกันดู ชาร์ปฟึบ แล้วก็มีอีกหนึ่งจุดนะครับที่มีการเปลี่ยนแปลงก็คือรูด้านล่างตรงนี้มันสามารถใส่กับพวกขาตั้งกล้องอะไรแบบได้มากขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับ จากเดิมก็คือต้องใช้หูไอ้ตัวกลมๆของเขาเนี่ยมีตั้งแต่ตัว GoPro แรกๆมาจนถึง GoPro ล่าสุดนั่นแหละ เนี่ยมันต้องใส่แบบนี้ก่อนนะ มันถึงจะไปยึดกับอุปกรณ์อื่นได้นะครับผม แต่ตอนนี้ไม่ละ สามารถเอาแบบขาตั้งกล้องมาหมุนเข้าได้เลยนะครับ มันก็ใช้งานได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะ ใส่แบตไปแล้วเปิดมาเป็นยังไง ลองดู กดเปิดไปทีนึง ฟึบ โอ้ ติดติดติด เป็นไงล่ะ นี่ทุกคน เห็นหรือเปล่าไม่รู้ โอ้โห โนการ์ดนะ ตอนนี้ยังไม่ได้ใส่การ์ดนะครับผม บอกเลยว่า สีสันสดใส นะครับ มองเห็นหรือเปล่า อันนี้ก็คือถ่ายจาก GoPro 9 นะ ที่ทุกคนได้เห็นภาพอยู่ตอนนี้ก็คือผมใช้ GoPro 9 ในการถ่าย นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ความรู้สึกแรกที่ได้สัมผัสนะครับ ก็คือว่า จอมันลื่น ทุกคน จอมันลื่น สัมผัสง่ายนะครับผมใช้งานง่าย เพราะว่าแบบ เรียกว่าจอมันมีการพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นนะครับ ก็คือสามารถสัมผัสได้ติดมือ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นตั้งแต่ 10 11 แล้วหรือเปล่านะ ต้องบอกว่าสำหรับ body ตัวนี้นะครับ ตั้งแต่เขาออกตัว 9 Black มาเนี่ย มัน มีปัญหาเรื่องจอตั้งแต่แรกแหละ จอมัน touch ไม่ค่อยติด นะครับ แต่พอเป็นตัวนี้มันก็รู้สึกว่า โอเคเหมือนกันนะครับผม ส่วนฟังก์ชันต่างๆ มันมีเยอะแยะมากมาย แต่ต้องใส่ Memory Card ก่อนนะครับผม และ Memory Card ต้องมีความเร็ว V เป็น 30 นะครับ เป็น 30 ผมลองใส่ตัวธรรมดาที่ใช้กับ GoPro 7 8 9 เนี่ย มันใช้ไม่ได้นะครับ มันต้องเป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็น V30 นะ ซึ่งผมได้เตรียมมาแล้วก็คือตัวนี้นี่เองนะครับ ผมใช้เป็นตัว SanDisk นะครับ 128 จิก นี่ speed 190 กับ 90 นะ เป็นตัวแดงทอง หลังจากแกะเสร็จก็นี่เลย เดี๋ยวใส่กันเลย แชบ ใส่ง่ายๆเลยนะ วิธีใส่เมมนี่ เบื้องต้นเดี๋ยวผมดับปิดเครื่องก่อนแล้วกัน เพื่อกันไฟลัดวงจรนะ ผมไม่รู้ว่าเขามีระบบป้องกันอะไรหรือเปล่านะ แต่ผมก็ ปิดเครื่องก่อนดีกว่าเพื่อความปลอดภัยนะครับ นี่ใส่เมลเข้าไปนะ แล้วก็กดฟืบ เสร็จเรียบร้อยก็ปิดฝา นี่ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเปิดเครื่อง ฟืบ เปิดเครื่องมาแล้วก็จะเจอหน้าจอแบบนี้ทุกคน หลังจากที่ใส่เมมไปแล้วนะครับ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ทุกคนพร้อมที่จะถ่ายแหละแบบ basic basic เลยสามารถกดถ่ายได้เลยนะครับผม แต่ทีนี้ในการ setup ตั้งค่าต่างๆนะ ต้องบอกว่าตัวนี้เขามีการเพิ่มฟังก์ชันมาหลายอย่างเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปชมกันใน EP ถัดไปดีกว่านะครับผมวันนี้พามาแกะกล่อง Unbox ก็พอ โอเคนะทุกคนสำหรับ GoPro 12 Black ตัวนี้ราคาก็อยู่ที่ 14,900 บาทนะครับ เป็นกล่องแบบนี้นะ แต่ถ้าเซตที่มันเป็นคล้ายๆกับ combo ที่มีอุปกรณ์หลายๆ อย่างมาให้เนี่ยเรียกว่าเป็นชุดสำหรับอินฟลูเอนเซอร์นะครับแบบเต็มรูปแบบตัวนั้นจะอยู่ที่ 20,000 ต้นๆนะครับสำหรับตัวนี้ก็อยู่ที่ 14,900 บาทนะครับ จริงๆ ผมคิดว่าแค่นี้ก็เพียงพอแล้วนะ ถ้าอยากได้อุปกรณ์เพิ่มเติม Shopee Lazada ครับ แนะนำเลย โอเคนะครับ สุดท้ายก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะ ที่จัด GoPro 12 Black มาให้เราใช้งานในวันนี้นะครับผมถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วย ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย